สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดนำภาพบรรยากาศนะคะ ของการบวชพระของลูกอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำมาฝากนะคะ บอกเลยนะคะว่าทีมงานสนุกสนานมากเลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปเก่านะคะ แอดนำมาให้ชมความสนุกสนานม่วนมันกันนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยว กูขึ้นมาบนเวทีได้ยังไง สองเทศร้องสองท่อนครับ อืม เอาอีก เอาใครอยากเอาอีกส่งเสียงหน่อย วันนี้เราจะอยู่กันครบไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยคุยกันผม แม่ อีกสักเพลงพี่แดงอีกสักเพลง ฮะโอ้โหสงสัยนี่ เอฟ ซี ตัวจริงกุหลาบแดง นะ
กุหลาบแดง
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรช่วยกันสามคนก็อาจารย์
เออ
โอเคกุหลาบแดง อาจารย์ครับกุหลาบแดงครับผม
ปิดเรื่องครับ
อ่ะไม่เป็นไรฮะ
สู้เขา
ขอเสียงคนมองไม่ผัวนะเลย สมน้ำหน้า
เด็กมาวันวายกายมองมันจากใจคนมอง ฝากใจดวงนี้ที่มา ละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันเลิก เพียงที่มองแต่ว่าคุณ เพื่อให้ใจเพื่อเรา ฝากไปก็เสียหัว เบาเบา อย่าไป อาจารย์ปล่อยปล่อยปล่อย ไอ้วันที่ที่เต้ผมบ้าหน้าเจ้าต้องเดินให้มือเราไปข้าให้เสียที่คนทำเขาหนักที่หนักเฮ้ยหัวตักตักที่รักหน้าทำได้หรือว่าเรื่องแล้วบอกตาที่เล่นเพราะว่ามันเหลือไงหัวใจที่บอกเดือนกุหลาบเพียงว่าทั้งวันได้ ดวงที่ละบอกพี่สบายดวงที่ละบอกพี่สบายที่ไม่ละได้ไม่ได้ก็ออกมา
กูบอกมาได้ที่เรื่องว่าได้เรื่องแต่ต้องจำบทของ ตายยังวาสนาตายยังวาสนาบทไม่ได้ทางหลวง ที่ขอคอยเอาไว้ที่กันที่ให้มันจะไปที่ที่ว่า เจ้าโดนมา วันใดเขาฟังเจ้า เทนา
ที่ไหนผีเที่ยวเสียงกันเลย อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมาบังเฮ้ยมาเบาคนเห็นนะเจ้าคนนั่นยาวไอ้ที่พ้นคนตกนะไอ้ที่พ้นคนตกนะต้องในบ้านคนตกคนเดือดร้อน ไอ้ส่งคืนเพื่อนงานกันต่อ
นะ ส่วนอันเนี้ย
ช่วงนี้เป็นจังหวะที่แบบเป็นแรงๆหน่อยนะฮะอาจจะเมาหน่อยเดี๋ยวในห้างไปดูแลนะฮะ เอาพี่น้องเอ้ย ชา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  ไปพี่น้อง ขอบคุณรถแห่ซองตูฮีนะฮะไอ้ซองเอ้ย ไอ้
มาหาเพื่อนได้ ทีนี้ว่าไงทีนี้ว่าไง
สวยขยี้ใจสาวไม่ห่างนางไม้โลกสี สวงใส่เปิดเปิดปากสวงเลือ
ยังอ่ะ
อยาก เอาสู่โลกทีก็ได้ที
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ รถแห่ไหไฮเทคนะคะ เสิร์ฟความม่วนความมันความสนุกสนานนะคะ ถึงที่จริงๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ทั้งนักร้องทั้งดนตรีที่รถนะคะ งานไหนมีรถแห่ไฮเทคไหทองคำบอกเลยนะคะว่าสนุกสนานกันจนลืมทางกลับบ้านเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะคลิปดีจากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ